สวัสดีครับ ผมจาครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ manual focus นะครับ เลนส์ที่ติดมากับตัวกล้องของเราเนี่ยเลนส์ kit เนี่ยมันเป็นเลนส์ auto focus นะครับ แต่ว่ามันสามารถเซตให้เป็น manual focus ได้ เพราะว่าแหวนวงนอกสุดเนี่ยมันเป็นแหวนโฟกัสครับ เราสามารถใช้งาน manual focus ได้ในกรณีที่แบบเราต้องการที่จะโฟกัสเอง อยากได้งานประณีตอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ก่อนที่จะดูที่โต๊ะนะครับ เราคุยกันเรื่องนี้นิดหนึ่งไอ้กล้องตัวนี้เนี่ยเมาส์ของมันเราเรียกว่าเป็นเมาส์ eos M นะครับบางที่เขาจะเรียกว่าเมาส์ E F M โอเค ในอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะมีแบบอะแดปเตอร์ที่สามารถใช้กล้องตัวนี้แหละครับ กับเลนส์ค่ายอื่นๆได้ ก็คือเราสามารถไปใช้เลนส์นิคอนได้ เราสามารถไปใช้เลนส์แบบเก่าๆ เช่นเลนส์ที่เรียกว่าเมาส์ เอ็ม สี่สิบสอง ได้นะครับ แต่ว่าอะแดปเตอร์พวกนั้นเราต้องซื้อเพิ่มเอง ในตัว Canon Official เขาจะมีอะแดปเตอร์ให้ตัวหนึ่งนะครับ ที่เขามีขาย ก็คือตัวนี้เป็นของ Canon เองเลยเนี่ย เขาเรียกว่าอะแดปเตอร์ที่เรียกว่า อี เอฟ ทู อี เอฟ เอ็ม นะครับ อี เอฟ ก็คือเลนส์ Canon ที่เป็น ดี เอส แอล อาร์ ส่วน อี เอฟ เอ็ม ก็คือเลนส์ที่เป็น mirrorless นะครับ ดังนั้นในตัวของตัว Canon เนี่ย เขาจะมีอะแดปเตอร์ตัวนั้นให้เพื่อที่แบบสำหรับคนใช้ที่มี ดี เอส แอล อาร์ อยู่แล้วจะเอาเลนส์ ดี เอส แอล อาร์ มาใช้กับตัว mirrorless ของ Canon เองก็พอทำได้นะครับ เลนส์ตัวนั้นนะผมไม่มีเอาไว้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่กะว่าจะไม่กะว่าจะซื้ออะแดปเตอร์ตัวนั้นอยู่แล้วนะครับ ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยืมของคนรู้จักหรือว่ายืมของน้องมาได้ จะลองเอามาทำ test เอามาทำรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ดังนั้นวันนี้เราคุยกันเรื่องของการ setting กล้องเป็นหลัก แล้วก็ดูว่าในตัวกล้องเนี่ยมันใช้งานอะไรได้บ้างเกี่ยวกับ manual focus นะครับ ไปดูที่โต๊ะกันก่อนอื่นมาดูตัวเลนส์ก่อนเลยกันนะครับ เลนส์ kit ที่ติดมากับตัวกล้องเนี่ยมันจะมีสวิตช์สับแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือสับสำหรับการล็อกเลนส์รอบๆตัวเนี่ยไม่มีสวิตช์อย่างอื่นแล้วนะ มันจะไม่เหมือนกับพวกเลนส์ใหญ่ๆ ที่แบบจะมีสวิตช์แบบ auto manual อยู่ที่ตัวเลนส์ด้วยนะครับวงแหวนตัวนอกตัวนี้เนี่ยเป็นวงแหวนสำหรับการปรับซูมนะครับ แต่ว่าวงแหวนตัวนอกสุดตัวนี้จะเป็นวงแหวนสำหรับการปรับโฟกัสครับ มันสามารถหมุนได้รอบตัวไม่มีล็อกนะครับ หมุนไปหมุนกลับนะครับ เอาล่ะมาดูที่กล้องกันนะครับ ตัวกล้องเนี่ยมันสามารถมันจะเซตเป็น auto focus เอาไว้เป็น default นะครับ เวลาเรากดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่งกล้องก็จะทำการโฟกัส กดลงไปอีกครึ่งหนึ่งกล้องก็ทำการถ่ายนะครับ อันนี้เป็นแบบ default แบบง่ายๆ เราสามารถสับเข้าโหมด manual focus ได้ สอง ที่นะครับ ที่แรกคือกดเข้าเมนู แล้วก็ไปที่แท็บสีแดงนะครับ แท็บถ่ายรูป แท็บที่ หก นะครับ ฟังก์ชันล่างสุดก็คือโหมดโฟกัส พอกดเข้าไปก็จะมีให้เลือก สอง ตัวก็คือ Auto Focus เอ เอฟ นะครับ แล้วก็ Manual Focus ที่เป็น เอ็ม เอฟ แต่ว่าวิธีการเข้าตรงนี้แม่งยากครับ เข้าหลังกล้องไปเลยนะครับ วิธีการเข้าหลังกล้องคือกดปุ่มนี้ โอเค พอกดหนึ่งทีปุ๊บมันจะขึ้นเป็น Manual Focus ครับ กดอีกทีก็จะขึ้นเป็น Focus อัตโนมัติ หรือว่า Auto Focus นั่นเอง เอาละ ทีนี้พอเราสับเข้า Manual Focus นะครับ คราวนี้เวลาเรากดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งกล้องจะไม่โฟกัสให้แล้วครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องหมุนหมุนวงแหวนโฟกัสเอง เพื่อที่หาจุดโฟกัสเองนะครับ ถ้าเกิดอยู่ที่จอแบบคูณหนึ่งอย่างนี้ดูไม่รู้เรื่องก็กดแว่นขยายครับ หรือไม่ก็กดปุ่มนี้ พอกดปุ่มนี้ปุ๊บ มันจะหมุนมี dial ให้นะครับ อย่างแรกคือมันจะมีกรอบให้ว่าจะขยายตรงไหน เช่นสมมติผมจะขยายตรงนี้ แล้วเราก็หมุน dial ชุดนี้นะครับ พอหมุนเข้าไปหนึ่งทีจะเข้าคูณห้าครับ หมุนเข้าไปอีกทีจะเข้าคูณสิบครับ หมุนอีกทีจะกลับมาที่คูณหนึ่งดังนั้นหมุนเข้าหมุนออกเลือกตามสบาย เอาละสมมติคูณห้าดูรู้เรื่องนะครับ หมุนวงแหวนโฟกัสได้เลยครับ โอเค ถ้าไม่ชัวร์หมุนคูณสิบแม่งเลย แล้วก็หมุนวงแหวนโฟกัสนะครับ อย่างนี้เนี่ยกุญแจชัดแน่นะ กดชัตเตอร์ได้เลยนะครับ ปาก เสร็จ โอเค จะดูรูปก็ดูที่กุญแจนะครับ อ่า ตอนนี้เราโฟกัสที่กุญแจ เอาละนี่คือวิธีการแบบแรกนะครับ ทีนี้สมมุติว่าในตัวนี้ตั้งอะไรได้อีกนะ อีกตัวหนึ่งที่ตั้งได้นะครับ ก็คืออยู่ในแถบที่เจ็ดนะ ตัวบนนะครับ เอ็ม เอฟ Electronic สำหรับเลนส์นะครับ เข้าไปจะมีแค่ off กับ on แหละ อธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับ สมมติเวลาที่เราอยู่ที่ off นะ เราอยู่ที่โหมด auto focus แล้วกันครับ เวลาที่เรากดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่งเดี๋ยวหาระยะกัน เวลาที่เรากดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่งกล้องมันจะทำการจับโฟกัสให้ แล้วเวลาที่กล้องจับโฟกัสเสร็จแล้วเนี่ย ต่อให้เราหมุนวงแหวนโฟกัส มันจะไม่มีผลนะครับ กดชัตเตอร์ได้เลย ถ้าเกิดเราตั้งตัวนี้ให้เป็น on นะ อาการเป็นแบบนี้นะครับ เวลาที่เรากดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่งกล้องจะทำการโฟกัส ถึงแม้ว่ากล้องโฟกัสแล้ว เราสามารถหมุนวงแหวนโฟกัสเพิ่มได้อีกนะครับ มันจะเป็นเหมือนการ auto ก่อนแล้ว manual ตามได้ ในกรณีนี้เลือกเป็น off เหอะ เพราะว่าจะ auto ก็ auto ไปเลย จะ manual ก็ manual ไปเลยนะครับ จบๆเลย อ่าทีนี้ผมนึกไม่ออกว่ากรณีที่แบบ on มันจะใช้ตอนไหนเหมือนกันนะ อีกตัวหนึ่งที่จะใช้ประโยชน์ง่ายๆนะครับ ก็คือตัวนี้นะ การตั้งค่าตั้งค่าการเน้นสีจุดโฟกัสนะครับ default ที่ตั้งมาในกล้องจะเป็นปิดนะ เราสามารถเปิดตัวนี้ได้โดยการเอาตัวแรกครับ พอเปิดเข้าไปปึ้ง เสร็จปุ๊บถัดไปจะให้เลือกระดับการเน้นสีนะครับ มีแค่สูงกับต่ำก็เลือกสูงแม่งไปเหอะ สุดท้ายสีนะครับ มีให้เลือกสามสีแดงเหลืองน้ำเงินนะ สมมติเราเลือกเป็นสีแดงนะครับ อาการเป็นแบบนี้นะครับ สมมุติเราอยู่ที่การ manual focus อ่า แล้วเวลาที่เราหมุนวงแหวนโฟกัสนะครับ จุดไหนที่โฟกัสเนี่ยมันจะขึ้นเป็นขอบสีแดงครับ ตัวอย่างเช่น อย่างนี้ อ่า ตัวเนี้ยกล่องไพ่โฟกัสละ ถ้าเราหมุนต่อนะครับ จะเห็นว่าคราวนี้นาฬิกากับตัวกุญแจโฟกัสครับ โอเค ดังนั้นสีที่เลือกใช้อ่ะก็เอาตามหน้างานครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสีวัตถุเป็นสีอะไร สมมติผมเลือกเป็นสีน้ำเงินนะ อ่า จะเห็นว่าตอนนี้นาฬิกาชัด แต่ถ้าเกิดผมเลื่อนไปปุ๊บข้างหลังคราวนี้กล่องไพ่ชัดครับ แต่มันมองยากเพราะว่ากล่องไพ่เป็นสีน้ำเงินไง ดังนั้นก็เลือกสีแบบเอาตามแบบวัตถุที่เราจะถ่ายละ เอาให้สีมันตัดตัดกัน อย่างเช่นเคสนี้ นาฬิกาชัดนะครับ เลื่อนไปอันนี้กล่องไพ่ชัด โอเค แต่การเน้นสีจะอยู่ที่หน้าจอบวกคูณหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็คือหน้าจอปกติ เพราะว่าเวลาที่เราซูมเข้าไป อ่า สมมติผมซูมเข้ามาตรงนี้ ตัวนี้คือ สิบเอ็กซ์ นะครับ ถอยมานี่คือ ห้าเอ็กซ์ เวลาที่เราหมุนโฟกัสเข้า เนี่ยครับ มันจะไม่มีสีขอบเหลืองขึ้นนะครับ อ่า หรือว่าเวลาที่เราอยู่ที่ สิบเอ็กซ์ นะครับ หมุนโฟกัสเข้า มันจะไม่มีขอบเหลืองขึ้นนะครับ ดังนั้นตัวขอบเหลือง ขอบแดง ขอบสีน้ำเงินเนี่ย จะอยู่ในกรณีที่เป็นหน้าจอปกติ หนึ่งเอ็กซ์ เท่านั้น เพื่อที่จะช่วยให้เราแบบ โฟกัสง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องซูมเข้าไป แต่ว่าสำหรับคนที่เขาถ่าย manual focus โดยส่วนมาก เขาก็จะซูมถ่ายนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดจะเน้นปานี่ขนาดนี้แล้วเนี่ย เอาให้เนียนเลยดีกว่า อย่างนี้นะครับ ปาก โอเค นี่ก็คือฟังก์ชันต่างๆสำหรับการเซตตัว manual focus นะครับ ตัวเนี้ยขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานได้เลยนะว่าใครจะชอบใช้ auto ใครจะชอบใช้ manual นะครับ โดยปกติแล้วเวลาที่เราอยู่ในสภาวะที่แบบด่วนๆรีบๆ วัตถุเคลื่อนไหว คิดว่า auto focus ยังไงก็สะดวกกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราถ่ายวัตถุที่มันแบบอยู่นิ่งๆ เช่นบางคนถ่ายของอย่างเงี้ย หรือว่าเราถ่ายแบบถ่ายคนที่แบบเขาสามารถ pose นิ่งๆให้เราได้ อย่างนั้นอาจจะใช้ manual focus ก็ใช้ไปนะครับ แต่ว่าเวลาที่ถ่ายทุกอย่างเสร็จแล้วแนะนำว่าเซตกล้องกลับให้เป็น default ที่เป็น auto focus ด้วยครับ เพราะว่าจังหวะที่แบบเราต้องการรูปแบบด่วนๆเลย ยกกล้องมากดชัตเตอร์ต้องได้รูปนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่คิดว่าอยากจะลองเล่นที่เป็นแบบ manual focus ดูบ้าง ก็ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยวตัวคลิปหน้าค่อยมาเจอกันตัวฟังก์ชันอื่นๆแล้วกัน ไปแล้วครับ